แม่หนูอยากขายของออนไลน์อ่ะ
มาทำอะไรแบบนี้จะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียว
แม่หนูขอเงินไปซื้อของแถมมาให้ด้วยได้ปะนะ
เจี๊ยบพอเลยนะไม่ต้องอ้างเลยก็ของมันเหมือนกันแล้วทำไมคนอื่นเขาขายได้แล้วเจี๊ยบขายไม่ได้อะ
อืมทางนู้นเหรอแม่
เป็นไงบ้างลูก อืม หรือว่าข้างหลังก็ดูดีนะ อ้าวหนูเจี๊ยบไปไหน
อืม
อืม
มาคะลูก
สวัสดีค่ะป้าเพน
สวัสดีลูก
หนูไปซื้อขนมหน้าปากซอยมานี่เอง ว่าแต่ป้าเพนเถอะค่ะทำไมวันนี้แต่งตัวดูดีขนาดเนี้ย
อืมขอบใจจ้า
ไปไหนมาคะเนี่ย
โอ้นี่พอดีเลยเจี๊ยบ อันนี้อ่ะพี่เดย์จำได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเพิ่งจบจากนอกมาใหม่ๆสดๆเลย ทุนเรียนเต็มสามปีจบเนี่ย พอจบมาปุ๊บนะเจี๊ยบ โอ้ยได้งานทันทีเลยแหละ เงินเดือนสูงมากเลยโอ้
โหแม่ก็เกินไป ไม่กี่แสนหรอกครับ
อืม
เออว่าแต่เจี๊ยบจำเราได้ปะ
เออใช่พี่เดย์ที่ ร้องไห้งองแงเพราะเอารองเท้าเราไปซ่อนแล้วก็จำไม่ได้แบบ เนี่ยหรอใช่ปะ คนนั้นปะ
นี่ จะขุดคุยเรื่องอดีตมาพูดทำไมเนี่ย
วิอายเหรอ
เออ ว่าแต่หนูเธอหนูเจี๊ยบ จบแล้วไม่ใช่เหรอ หางานทำได้หรือยังล่ะเนี่ย
เออถ้าอยู่มีเรื่องอะไรอยากจะปรึกษาไออะปรึกษาได้เลยนะเจี๊ยบ ส่วนเรื่องงานอะ ถ้าอยากให้ไอช่วยหาเดี๋ยวไอหา contact ให้โอเคไหม
ก็ ขอบคุณนะคะป้าเพนขอบคุณนะคะพี่เดย์ งั้น หนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะ
เปิดแอร์ดีกว่าแม่
แม่
อ่ะเจี๊ยบมาพอดีเลยเจี๊ยบสั่งของอะไรนักหนาเนี่ยวันๆนะมีแต่เคอรี่มีแต่อะไรไม่รู้มาส่งของแม่เดินแทบไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะเจี๊ยบวันหนึ่งหลายรอบมากเลย
ก็ของจำเป็นทั้งนั้นนั่นแหละแม่
ใช้เงินประหยัดบ้างสิเจี๊ยบ
เออแม่หนู
วันๆใช้เงินอย่างเดียวอะลูก
หนูก็พยายามอยู่นี่ไง แต่ช่างเรื่องนี้ไปก่อนแม่หนูอยากขายของออนไลน์อ่ะเนี่ยเพชรอะขายของออนไลน์ได้ดีมากเลยนะแม่มันซื้อรถซื้อบ้านได้หมดแล้วอ่ะ นะนะแม่นะหนูอยากขายอ่ะ
เจี๊ยบ ที่ผ่านมานะแม่ไม่เห็นเจี๊ยบจะทำอะไรจริงจังสักอย่างเลยลูก เพชรอะเขาก็ทำได้สิ เพชรอะมันตั้งใจเริ่มตั้งแต่ตั้งใจเรียนแล้วแล้วดูเจี๊ยบสิวันๆเจี๊ยบทำอะไร
โอ้ยแม่ หนูโตแล้วนะเนี่ยหนูเรียนจบแล้วเนี่ย
โอ้ยแม่หมดเงินไปกับเจี๊ยบเยอะแล้วนะเจี๊ยบ
แม่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะแม่นะ หนูขอนะแม่นะ นะแม่
เจี๊ยบทำอะไรต้องทำจริงจังนะลูก
ครั้งนี้หนูจริงจังมากเลยแม่ จริงๆแม่หนูขอนะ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 แม่
โอ้ยจะเอาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจี๊ยบ
หนูขอห้าหมื่นได้ไหมแม่
ห้าหมื่น
ไม่ได้หรอแม่
เจี๊ยบมันเยอะไปเจี๊ยบ
แล้วแม่มีงบให้หนูเท่าไหร่อ่ะ
สองหมื่นพอแล้วเจี๊ยบ
ก็ได้ค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเจี๊ยบ แม่ไม่มีให้เจี๊ยบอีกแล้ว
ค่ะหนูสัญญาเลยครั้งเนี้ยหนูจะตั้งใจทำ
ทำอะไรอะตั้งใจทำให้มันจริงจังหน่อยนะเจี๊ยบนะ
ขอบคุณมากเลยนะแม่ ครั้งนี้หนูตั้งใจแน่ๆเลย
ครั้งสุดท้ายแล้วนะฉันจะไม่ให้เธออีกแล้วเจี๊ยบ
หนูสัญญาเลยแม่
แล้วก็งดด้วยพอได้แล้วเนี่ยใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ยหายังไม่ได้เลยเนี่ยสั่งอะไรมานักหนา
ได้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเผาๆ ของ อุ๊ย ร้านนี้ต้นทุนถูกมากเลยอะ เอาร้านนี้ดีกว่า ขอบคุณนะคะ
อ้าวหนูเจี๊ยบ สั่งอะไรมาเหรอลูกแม่ไม่ว่าเหรอ
สั่งอะไรมาอีกลูก แม่ไม่ว่าเหรอ แหมหนูรู้หรอกป้าจะพูดอะไรเห็นถามไงทุกรอบเลย
เฉียบ สองคนนี้ก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ยโห
เนี่ยสั่งอะไรมาใช้อีกล่ะเนี่ย โอ้ฟุ่มเฟือยไม่มีประโยชน์ไร้สาระจริงๆเลย
โอ้ยป้าคราวนี้หนูสั่งของมาขายได้เงินเยอะแน่ๆเลยคราวนี้เพื่อนหนูขายรวยกันเยอะมากเลยป้า
โอ้ยหนูเจี๊ยบ มาทำอะไรแบบนี้จะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียว ไม่ไปหางานดีๆทำดูพี่เดย์สิอุ้ยเงินเดือนออกแพง
อืม
นี่ตั้งใจหางานทำดีๆดีกว่านะลูกนะ
เนี่ย ยูขายเป็นปะเนี่ย ถ้ายูขายไม่ได้นะเดี๋ยวไอช่วยซื้อ
อืม
เดี๋ยวไอช่วยถ่ายโปรโมทไปด้วยเลย
อืม
เดพี่จะใส่ถ่ายโปรโมทเหรอนี่เสื้อขอบใสเดี่ยวนะ
ฮะ no way no way
เอาเอาไปถ่ายก็ได้นะ
ไม่เอา
อ้าว อ่ะ อ่ะงั้นก็ป้าก็ขอให้หนูอ่ะขายดีๆแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะป้าหนูขายดีแน่นอนรอบเนี้ย
อืม good luck นะเจี๊ยบ
จ้ะ สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะพี่เดย์
จ้า ขายดีๆแล้วกัน
ไป good luck เจี๊ยบเดี๋ยวเราไป hang out ที่เซ็นทรัลดีกว่าแม่ปะ
โอเคเลยลูกไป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 
Let's go
ไม่ออกสักที
เจี๊ยบ อะไรกันนะลูกเสื้อผ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ยกองเต็มบ้านอย่างเงี้ยฮะลูกทำไมไม่ขายขายไปอะลูก
หนูก็โพสต์ขายแล้วเนี่ยแม่ แต่ว่าเสื้อผ้านี่มันแบบคงตกเทรนด์ไปแล้วอะแม่คนเลยไม่ค่อยซื้ออะ
เจี๊ยบ แม่ว่าเสื้อผ้านี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะลูกเนี่ยสีสันสดใสทั้งนั้นเลยอะเจี๊ยบทำไมไม่ไลฟ์สดขายอะลูกลูกก็หุ่นดีนะใส่สวยๆคนคงอยากซื้ออะลูก
โอ้แม่เสื้อผ้าพวกนี้มันตกเทรนด์ไปแล้วไลฟ์ขายยังไงก็ขายไม่ออกหรอกแม่
เจี๊ยบแล้วจะทำยังไงล่ะกองอยู่ตรงเนี้ยดูในกล่องอย่างเงี้ยทุนก็ไปจมอยู่ตรงนี้สิเจี๊ยบ
แม่จะอะไรกับเงินนักหนาเนี่ยเดี๋ยวหนูก็ขายแล้วเอามาคืนไงแม่ไง เนี่ยหนูว่าจะไปขายเซรั่มอ่ะแม่
พอก่อน แม่ไม่ได้เสียดายเงินหรอกนะเจี๊ยบ แต่ไม่ชอบให้เจี๊ยบทำอะไรครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยแล้วดูสิเงินก็ไปจมอยู่ตรงนี้เรื่อยๆอ่ะเจี๊ยบทำอะไรก็ไม่เคยจริงจังสักทีอะลูกทำไมไม่ตั้งใจล่ะ
อุ้ยแม่ก็เสื้อผ้ามันตกเทรนด์ไปแล้วว่ะหนูว่าจะขายเซรั่มนะแม่หนูขอเงินอีกรอบได้ไหมแม่
อีกละ
นะ นะแม่นะ
จริงจังหรือเปล่าเนี่ยเจี๊ยบศึกษาหรือยังเนี่ย
อุ้ย แม่หนูดูตลาดมาอย่างดีเลยเนี่ยศึกษามาอย่างดีเลยช่วยลดรอยสิวอะไรได้ดีมากเลยนะแม่จริงๆนะ
แล้วลองใช้หรือยังมันดีจริงหรือเปล่า
ก็เนี่ยว่าจะสั่งมาลองใช้ก่อนนี่ไงแล้วค่อยแบบมาขายไงจะได้แบบบอกลูกค้าว่ามันดีอ่ะ นะแม่นะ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 แม่นะหนูขอทุนอีกรอบนะ
หมื่นเดียวนะเจี๊ยบรอบเนี้ยหมื่นเดียวแม่ให้รอบสุดท้ายแค่หมื่นเดียว
จริงเหรอแม่
แล้วทำให้มันสำเร็จด้วยล่ะ
หนูจะตั้งใจเลยแม่จริงๆแม่หนูสัญญาเลยแม่รอดูความสำเร็จหนูได้เลย
ถ้าไม่ได้ไม่ต้องมาคุยกันแล้วนะเจี๊ยบ เลิกคุย หัดตั้งใจทำอะไรบ้าง
ขอบคุณนะแม่
เจี๊ยบ มันกล่องอะไรอะลูกแม่เห็นวางเกะกะตรงเนี้ยสองสามอาทิตย์แล้วนะลูก
ก็กล่องเซรั่มที่สั่งมาขายไงแม่
เอ้า กล่องเซรั่มที่เจี๊ยบสั่งมาขายแล้วทำไมเจี๊ยบไม่ขายอะลูกพวกเครื่องสำอางมันมีอายุไม่เกินสองปีไม่ใช่เหรอลูก
แม่แม่ก็คนอื่นอ่ะขายตัดราคาแล้วยังมีของแถมอีกอ่ะ แม่หนูขอเงินไปซื้อของแถมมาให้ด้วยได้ปะ
เจี๊ยบพอเลยนะไม่ต้องอ้างเลยก็ของมันเหมือนกันแล้วทำไมคนอื่นเขาขายได้แล้วเจี๊ยบขายไม่ได้อะแม่ว่าเจี๊ยบไม่จริงจังมากกว่าจ้องแต่จะขอเงินแม่อยู่นั่นแหละเจี๊ยบ
อุ้ยแม่หนูก็จริงจังแล้วนี่ไง
จริงจังแล้วทำไมแกขายไม่ได้แกดูของสิก่อนหน้านี้ที่แกจะขายเสื้อผ้าแกขายมากี่อย่างแล้วทำไมไม่รู้จักทำอะไรให้มันจริงจังสักทีเจี๊ยบ
โอ้ยแม่ไม่เห็น support ลูกเหมือนบ้านคนอื่นเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ support อีกเหรอเจี๊ยบฮะ
แม่ไม่เข้าใจหนูเลยอ่ะ
เจี๊ยบ จะไปไหนเนี่ยเจี๊ยบเจี๊ยบกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวหนูเจี๊ยบ
ป้าเพน
ออกมาเอาของลูกๆน่าจะขายดีนะเนี่ยคุยกับคุณแม่เสียงดังเชียว
ป้าจะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ยแม่ก็คนหนึ่งแหละ ยังมาเจอป้าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอีก
ป้าถามแค่พูดเฉยๆอะ
ถ้าป้าไม่มีอะไรดีๆจะพูดอ่ะหนูขอตัวแล้วค่ะ
ฉันว่าละ ไปไม่รอด สู้ชายฉันก็ไม่ได้
แม่นี่แม่ทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็รีดชุดไงเจี๊ยบ แม่ว่าแม่อะ จะรีดชุดเนี้ยแล้วแม่จะมาช่วยเจี๊ยบไลฟ์สดขายเสื้อผ้าไง ตอนนี้แม่รู้แล้วนะว่าเจี๊ยบอะแค่ขาดกำลังใจและเพื่อนคอยสนับสนุนแค่นั้นเองแล้วแม่นี่แหละจะเป็นเพื่อนร่วมทางให้เจี๊ยบเอง ไปเดี๋ยวเราเอากล้องมาเราช่วยกันไลฟ์สดขายขายได้ยังไงก็ขายได้แน่นอนเจี๊ยบ
ขอบคุณนะแม่
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกเจี๊ยบแค่นี้
หนูขอโทษนะแม่ที่เมื่อวานพูดไม่ดีกับแม่อ่ะ
ไม่เป็นไรลูกแค่นี้เองแม่เข้าใจเจี๊ยบคงเครียดนะลูกไปเร็วไปเอากล้องมานะเดี๋ยวแม่จะรีบ
ขอโทษนะแม่ ได้เลยค่ะ
จ้ะเอาปากกามาด้วยนะปากกาสมุดก็พอแล้วลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบมาไลฟ์ขายเสื้อนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูก่อนเนาะ ตัวนี้หกสิบบาทเท่านั้นไซส์ S มีใคร F ไหมคะ คุณเดคุณเด F นะคะตัวนี้นะคะหกสิบบาทแคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยสีชมพูตัวนี้นะคะเจี๊ยบพาคุณแม่มาไลฟ์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะใส่ให้ดูเนาะอันนี้จะเป็น
คุณแม่เชิญค่ะ
ป้าย วาย พี วาย นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ว่าเราจะมีตัวสินค้าตัวใหม่ๆตัวไหนมาบ้างเนาะเสื้อลายใหม่ๆนะคะขอบ่คุณทุกคนมากนะคะใคร
ใช
เอฟ แล้วอย่าลืมนะส่งสลิปโอนให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เป็นไงล่ะเจี๊ยบ
ก็ดีอะแม่รู้งี้หนูทำตามแม่ตั้งนานแล้วอะ
นี่แม่จะบอกอะไรให้นะเจี๊ยบ คนเรานะ สองคนขายของเหมือนกันขายราคาเท่ากัน คนหนึ่งอ่ะใส่ใจมากกว่าทุ่มเทมากกว่าผลลัพธ์มันย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะเจี๊ยบ
ค่ะแม่ตอนนี้หนูเชื่อแล้วแหละแม่
จ้ะ ตั้งใจนะลูกนะทำอะไรก็ตั้งใจให้มากๆได้กำไรอย่าลืมแบ่งแม่นะเจี๊ยบนะ
ค่ะ ได้เลยแม่แล้วก็ช่วยๆกันนี่แหละ
วันนี้เลี้ยงข้าวแม่
ได้เลย
ไปหาอะไรกินอร่อย
ได้ค่ะไปกัน